สวัสดีครับเพื่อนๆ <coughs> วันนี้ก็มาให้เลยพักเพราะว่าคลิปก่อนได้ลงไว้แล้ว ก็กันพอมาเล็ดนี่นะครับเรียกว่าพอมาเล็ดก็ได้หรือว่าเรียก ปลูกลงกระตั้งเลยก็ได้นะครับก็คือ ผมได้ทดลองแล้ว5 วันไม่ต้องรดน้ำนะครับ คือตั้งระดับน้ำกั้งเอาไว้ ก็5 วันไม่ต้องรดน้ำนะครับกับความชื้นได้ก็คือไม่ที่ให้พักหมดแน่นอนนะครับ สำหรับเปิดไม้กันมาได้เพิ่มเติมนะครับวิธีการใช้งาน เดี๋ยววันนี้ผมก็เร่งเรื่อง ใกล้วิธีการผลิต น่าจะยาวสักนิดหนึ่งคลิปนี้ ก็ กระทั่งนี้ก็13ก็ดีนะครับ13ก็ดี ก็ได้ลงวิดีโอไปเด็กว่ามีอะไรมั่ง13ก็ดี ก็คือได้ลงวิดีโอไปแล้วให้เพื่อนๆไปได้เพิ่มเติมนะครับถ้าว่า มาพบกันคลิปนี้ ก็ อันนี้ผมก็ใกล้วิธีการผลิตนะครับ ก็คือ อันนี้เร่งถึงเพื่อนๆที่มีผลกระทบเรื่องธุรกิจในยุคนี้นะครับเรื่องโควิด-19 เรื่องธุรกิจ เพื่อนๆแต่ว่าตึงกับต้องเปลี่ยนอาชีพกันเลยนะครับได้ก้าวว่าหุ่นยนต์มาแย่งงานอะไรก็มีนะครับนะ ก็ผมตัวนี้ก็ใกล้วิธีการผลิตอยู่ ก็คือ100 บาทก็ซื้อได้ คือผมใกล้ให้คนจำนวนมากนะครับ100 บาทก็ซื้อได้นี่ ก็เผื่อว่าจะได้กระจาย ตึงพ้นตอบรับของผมก็คือการได้เพื่อนซื้อจำนวนมากก็คือ ก็ต่อกับผมใกล้ได้แป้งเหมือนกันนะครับแต่โดยตั้งใจก็ต้องการง่ายๆอันนี้กระจายอยู่แล้วนะครับวิธีการผลิตผมได้ลงวิดีโอไปแล้วเพื่อนก็มาเลยผมเติมได้ สำหรับธุรกิจนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆก็คือว่าธุรกิจอย่างเพื่อนเตอย่างกว้างมากนะครับ กว้างตั้งประเทศนะครับเพื่อนเตเพราะว่าอันนี้เป็นเจ้าแรกของไทยก็คือผมจะค่ายแบบนี้ให้กับคนต่างประเทศนะครับ ก็เพื่อนเตยังกว้างมากทุกจังหวัด70 จังหวัดของไทยนี่คือเพื่อนเตยังมีมากมายมหาศาลนะครับเพื่อนเอาเป็นเพื่อนเจอผมแล้วครับไปทำเป็นอาชีพเสริมได้ อาชีพหลักได้เอาอย่างน้อยๆก็ได้ปลูกผักกินเอง ก็ผมแนะนำนะครับ สำหรับเพื่อนที่ว่าเป็นผู้หญิงหรือว่า ผู้ชายที่ว่า จ่ายแรงงานในจุดนี้ไม่ได้นะครับก็คือต้อง รวมทุนกันแล้วจ้างเขา ก็คือบาโลได้ก็ราคาไม่แพงนะครับคือ ผลิตเองได้ ก็การวางระบบได้กับผมได้ท่อนลงไปใน YouTube แล้วแต่ก็บอกก่อนนะครับว่าวิดีโอก็ยังไม่สมบูรณ์แต่ใด แต่ว่าก็พอได้รู้เรื่องเดี๋ยวผมไปทำลงไปไหมชุดหนึ่ง ก็ดีของตัวนี้ก็คือ ถ้าทำใกล้ในจังหวัดในปากของคุณแล้วก็คือ มันได้ผลดีมากก็คือคนมีโอกาสเจอซ้ำนะครับ คือปีแรกเจอจุดแรกจุด2จุด3ไปแล้วก็ยังมีโอกาสเจอซ้ำก็วันนี้ผมบอกให้เพื่อนๆรู้ว่าคือพื้นที่มันยังกว้างมาก ถ้าเพื่อนๆตามผมว่าเราใส่ไม่ตามใกล้เอง คือถ้าหายผมใกล้เองก็ทางจังหวัดก็คือผมว่ามัน เหมือนผมไม่จอบมันตั้งประเทศให้ผมควบคุมอยู่เองคนเดียวด้วยลิขสิทธิ์ก็ผมใกล้ ไอเดียนี้วะใกล้ไอเดียแบบ กระจาย100 บาทก็เธอได้ ก็ผมก็ให้เพื่อนๆช่วยสนับสนุนนะครับ ซึ่งเจอไปแล้วการผลิตนี้จะอยู่กับประเทศไทยยาวนานนะครับยาวนานหลายปีนับกันเป็น ศตวรรษกันเลยนับจากนี้ไปก็อนาคตก็คือตัวนี้จะอยู่กับประเทศไทยไปจากบ้านก็ได้มีอาชีพเสริมแล้วก็ได้ปลูกได้กินได้อยู่ไปเพราะว่าตัวนี้มันตอบโจทย์เรื่อง คนตกคนแรงนะครับปลูกปักร้อนจัด คนตกคือระบบควบคุมมันดีมากตัวนี้นะครับอันนี้ก็จมตัวเองนิดนึงที่ได้ออกแบบมา อันนี้ก็คือธุรกิจของทุกคนนะครับ คือไม่ว่าก็ทุกสาขาอาชีพนะครับก็คือทุกสาขาอาชีพ ที่เป็นประชากรไทยคือเธอได้ทั้งหมด ก็ผมก็ขยายไปประมาณ ข้างหน้านี้ก็คือจะขยายไปค่ายแบบนี้กับที่ประเทศอาเซียนนะครับ แล้วก็ผมจะค่ายแบบนี้กับคนต่างโลกต่อไปในอนาคตนะครับก็คือ เพราะว่าผมจะไม่ควบคุมเรื่องลิขสิทธิ์ตัวนี้ คือตาก็ว่าผมอาซา ผลิตกิจให้กับลูก แล้วก็ทำมากาค่ายกัน แต่ว่าผมคนคิดงานก็คือผมก็เป็นเจ้าทวน ก็เรื่องทุนการศึกษาก็ยังไม่มีก็คือ เปื่อนโอนเปื่อนเซอร์ของผม100 บาทก็โอนเข้าบัญชีผมคงจะได้ทุนการศึกษาครับพอใจนะครับนะ ก็ให้เปื่อนๆมาเลยเพิ่มเติมนะครับ ใกล้วิธีการผลิต ก็พ้นผลิต กระตั้งประหยัดน้ำที่ผมได้ลงวิดีโอไปแล้วก็วิธีการผลิตแล้วใกล้วิธีการผลิตก็มันมีวิดีโอการผลิตอยู่แล้ว ซึ่งวิธีการใช้งานก็เปิดมาเลยเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าผมจะอธิบาย ในคลิปนี้ก็คงจะไม่จบนี่ก็ยาวมาประมาณ5 นาที ก็ ให้เปิดๆก็มาเลยเพิ่มเติมนะครับแต่ว่า ต่อเจ้าผมจะทำระบบล็อกน้ำให้เลยนะครับ ก็ปักต้นใหญ่แล้วก็คือ3 วันไม่ต้องรดน้ำก็ได้แล้วตอนนี้ผมมีความมั่นใจแล้วนะครับ ก็ ให้เปิดๆมาเลยนะครับสำหรับเปิดไม้ก็คือนี่แยกชิ้นได้มากกว่า30 ชิ้นนะครับ ปันปลือก็ผมก็ฝากให้เพื่อนๆกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ ก็ผมก็ขอให้เพื่อนๆกด กดจอบไม่จอบได้นะครับเพราะว่า อัลกอริทึมของ YouTube ก็จะฟังแต่ว่า ถ้าใกล้กดจอบก็คือเขาจะกระจายคลิปให้หรือว่าไม่จอบก็ได้หรือว่ากดติดตาม คือผมทำคลิปดีมีประโยชน์แก่ไหนอัลกอริทึมของ YouTube ก็ไม่สนใจ ก็ผมทำคลิป ไร้สาระแก่ไหนก็คือ อัลกอริทึมของ YouTube ก็ไม่สนใจก็สนใจแต่เพียงว่า กลุ่มคนดู จอบดูอะไร ก็คือเขาจะกระจายคลิปไปให้นะครับ ซึ่งก็ผมก็ต้องอาศัยเพื่อนๆนะครับเพราะว่าตัวนี้ผมก็ ตากับใกล้ไอ้ปฏิ แต่เล่นกันตรงๆก็ตามไอ้ปฏิไอ้กับปฏินะครับแต่ว่าผมเล่นว่าเป็นการใกล้ดีว่าก็คือ ก็ใกล้100 บาทก็ถือได้ ให้เพื่อนๆโอนเข้าบัญชีผมเดี๋ยว ข้างหน้านี้ผมก็ลงบัญชีไปอีกที่นึงนะครับลงเลขบัญชีไป ก็คือกากาค่ายกันตัวไต้เลยนะครับ ก็ควักกดติดตาม กดจบไม่จบคอมเมนต์มาได้คุยทักทายกันได้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ ก็ตามนี้ก่อนนะครับนะ สวัสดีครับ